พี่น้องทั้งหลาย เราจะวนรอบโบสถ์แล้ว พวกเราจัดขบวนกันหน่อย เอาหัวโตนำหน้ากลองยาวตามหลัง ทิศอินทิศอ้นแม่สนแม่สี เอาสาวๆแม่พวกหน้าตาดีๆเดินเรียงแถวให้สวยหน่อย เอาเจ้าอ๋อยเสียงเอกโหสิเจ้าอ๋อยเอ้ย
เอาโหเลยเจ้าอ๋อย
โก อาคาลิโก เอ หิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจตังเว ทิตาโก วินโย หิติสุปฏิ
พี่มันซูมใหญ่ตรงไหนเนี่ย ซูมใหญ่ตรงไหน วนรอบอยู่ไหมเนี่ย ปกติพี่เขาก็วนรอบ
ฮะ
วนรอบปะ
วนไหนก็ไม่ไม่ไม่รู้เขาวนเปล่า
อ่า น่าจะวน
ปกติมันก็จะวนรอบโบสถ์อย่างนี้มันไม่รู้ว่าโบสถ์มีเปล่า
เลย
ยะติทังจัตตาริปุริสยุคานิ